ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นปีที่ศูนย์คุณธรรมเดินทางมาถึงจุดเปลี่ยน ก้าวสู่การเป็นองค์การมหาชน จัดรูปแบบการบริหารจัดการใหม่ เพิ่มความอิสระคล่องตัว เพื่อสานต่อภารกิจการขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม บนฐานความรู้และประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่จุดเริ่ม เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามวิสัยทัศน์ เป็นองค์กรที่เป็นแหล่งกลางในการพัฒนาความรู้และนวัตกรรมด้านคุณธรรม ศูนย์คุณธรรมจึงดำเนินยุทธศาสตร์สองด้าน ซึ่งเชื่อมโยงและสนับสนุนซึ่งกันและกัน คือการจัดการความรู้เชิงคุณธรรมแบบครบวงจร เริ่มยุทธศาสตร์แรกด้วยการวิจัย รวบรวม สกัดเอาองค์ความรู้แจ้งชัดจากตัวอย่างความสำเร็จ แล้วนำไปขับเคลื่อนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ร่วมกันท่ามกลางการปฏิบัติขึ้นในเครือข่าย ตามยุทธศาสตร์ที่สองเกิดบทเรียนเกิดนวัตกรรมใหม่ ยกระดับขึ้นพร้อมกับความมั่นคงเข้มแข็งของเครือข่าย เป็นทุนเป็นฐานรองรับการขับเคลื่อนสังคมไทยไปสู่สังคมคุณธรรม แผ่ขยายก้าวหน้าต่อไปอย่างต่อเนื่อง ตัวอย่างเช่น ที่โรงเรียนบางมูลนาก ศูนย์คุณธรรมสนับสนุนให้เกิดกระบวนการวิจัยเชิงปฏิบัติการ โดยนำหลักสูตรพัฒนาคุณธรรมและจริยธรรมมาเป็นแก่นแกน สร้างการเรียนรู้ร่วมกันของทุกฝ่าย ทั้งเด็กคณะครู ผู้บริหารและชุมชน เกิดความเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนโรงเรียนที่นักเรียนมีปัญหาเชิงพฤติกรรม กลายเป็นโรงเรียนคุณธรรมจริยธรรมต้นแบบ และยกระดับขึ้นเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อขยายผลการเรียนรู้ออกไปสู่เครือข่าย เช่นเดียวกับที่วัดพระบรมธาตุดอยผาส้ม ซึ่งเป็นต้นแบบและศูนย์เรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้กับชุมชนที่อยู่รายรอบใน สิบ ชุมชน หรือเครือข่ายศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจชุมชนเชิงคุณธรรม ซึ่งรวมชุมชนที่มีศักยภาพหลากหลาย เข้ามาเป็นเครือข่ายคุณธรรมกว่า สามสิบ ชุมชน โดยได้รับการเสริมหนุนพัฒนาองค์ความรู้จากกิจวิจัยท้องถิ่นร่วมกับศูนย์คุณธรรม คือการดำเนินยุทธศาสตร์พัฒนาและเสริมความเข้มแข็งให้กับเครือข่ายที่กระจายออกไปในทุกกลุ่ม ทุกภาคี ทั้งภาคการศึกษา ศาสนา ชุมชน ภาคราชการ ภาคธุรกิจ เป็นเครือข่ายคุณธรรมที่แตกต่อเติบโตกระจายออกในทุกทิศทาง ทุกปีจึงมีกระบวนการเชื่อมโยงทุกองค์กร ทุกเครือข่ายเข้ามาด้วยกัน สมัชชาคุณธรรม คือเวทีที่ภาคีเครือข่ายจากทั่วประเทศได้มาพบปะกันอย่างต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คือเวทีที่ทุกฝ่ายนำประสบการณ์การทำงานในพื้นที่มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ขณะเดียวกัน สมัชชาคุณธรรม คือกระบวนการระดมความรู้และความคิดเห็นจากทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมกันจับประเด็นสังเคราะห์ข้อเสนอเชิงนโยบาย กำหนดเป็นวาระแห่งชาติในการขับเคลื่อนประเด็นคุณธรรมสู่สาธารณะ ในเวทีสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่ ห้า ภายใต้แนวคิดสร้างชาติโปร่งใส สร้างไทยซื่อตรง มีการรวมพลังของ ยี่สิบสอง องค์กรต้านการคอร์รัปชัน เกิดมติเอกฉันท์ร่วมกันรับรอง แผนพัฒนาความซื่อตรงแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นแผนหลักให้ภาคีเครือข่ายขับเคลื่อนสู่การปฏิบัติ สองปีต่อมาในงานสมัชชาคุณธรรมแห่งชาติครั้งที่ หก มีการทบทวนสรุปบทเรียนจากปฏิบัติการในพื้นที่นำมาปรับปรุงแผนให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น จนกลายมาเป็นแผนพัฒนาความซื่อตรงแห่งชาติฉบับทบทวน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่มี เจ็ด กลุ่มเครือข่ายกำลังร่วมกันขับเคลื่อนอย่างแข็งขัน ด้วยความหวังว่านี่คือการลงทุนลงแรง สร้างเหตุปัจจัยที่เอื้อให้เกิดฐานรากมั่นคง รองรับสังคมโปร่งใส ซื่อตรงไปพ้นจากคอร์รัปชัน จนถึงปัจจุบัน ศูนย์คุณธรรมมีงานวิจัยในด้านคุณธรรมจริยธรรมกว่า สองร้อยสามสิบ ผลงาน ทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐ ชุมชน องค์กรธุรกิจกว่า ห้าร้อย องค์กร สนับสนุนและพัฒนาโครงการต้นแบบไปสู่ศูนย์เรียนรู้คุณธรรมจริยธรรมกว่า ยี่สิบ แห่ง และสร้างแหล่งเรียนรู้มุมคุณธรรมในห้องสมุดสาธารณะ วัด ชุมชน โรงเรียนและมหาวิทยาลัยกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แห่ง คือบทบาทและภารกิจของศูนย์คุณธรรมสู่อนาคต ด้านแรกคือการเป็นคลังความรู้ด้านคุณธรรมของประเทศด้วยการวิจัย รวบรวม ถอดบทเรียน จัดการความรู้เชื่อมโยงสู่การทำงานร่วมกับเครือข่ายทุกภาคส่วนอย่างเปิดกว้าง ใช้กระบวนการสมัชชาคุณธรรม เป็นเครื่องมือสร้างการเรียนรู้ร่วมกัน และสร้างกระแสสังคม ผ่านการจัดการความรู้และสื่อสารสาธารณะในหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มคนที่หลากหลายในสังคมไทย คือภารกิจเพื่อเอื้อให้สังคมไทยขับเคลื่อนต่อไปด้วยพลังของคุณธรรมความดี หัวใจความสำเร็จจึงไม่ได้อยู่ที่องค์กรเล็กๆ ไม่ได้อยู่ที่ศูนย์คุณธรรม แต่อยู่ที่ความเข้มแข็งของเครือข่ายและทุกคนทุกฝ่ายที่จะลุกขึ้นมาช่วยกันสร้างธรรมด้วยความเข้าใจและมุ่งมั่น เพื่อไปสู่เป้าหมายที่ดีร่วมกัน คือสร้างสังคมคุณธรรมที่ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสันติ เกื้อกูล แบ่งปัน เป็นธรรม และเป็นสุข